แฟนๆ รอลุ้นค่ะ ทำไมถึงมีซีนในตำนานจากคุณชายพุฒิภัทรสู่ขวัญฤทัย เรียกได้ว่าส่งต่อ ดี เอ็น เอ รุ่นพ่อสู่รุ่นลูกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับซีนในตำนานของคุณชายพุฒิภัทร ฉากปิ๊งนางเอกตอนเข้าประกวดนางสาวศรีสยาม ส่งมาถึงรุ่นลูกในเรื่องขวัญฤทัย พระเอกก็ตกตะลึงในความงามจนตกหลุมรักนางเอกในตอนขึ้นเวทีประกวดเช่นกันค่ะ ซึ่งงานนี้ผู้จัดแหม่มทิติมาและผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนาเลยจัดเต็มย้อนความทรงจำเมื่อ สิบสอง ปีก่อนให้คนดูได้ดูฟินอีกครั้ง ทั้งความที่พระเอกในตอนแรกไม่อยากมาดูนางงาม แต่พอเจอกับคนสวยเขาไปเท่านั้นแหละ ส่วนนางเอกก็ใช้ชื่อในการประกวดว่ากรองแก้ว เหมือนตอนรุ่นแม่อีกด้วยนะ อะไรมันจะเป๊ะเวอร์ขนาดนั้น เดจาวูชัดๆเลยค่ะ